เฟรมน้ำนายไม่สบายผมต้องไปดูลูก คุณกลับเองได้ไหม เออ หรือไม่ก็ คุณเรียกเพื่อนมาปาร์ตี้ต่อก็ได้นะ
ต้องไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอคะ
ผมต้องไปดูลูกอะ ไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวค่ะดิน
แป๋ว
เพลมบอกแล้วไงคะว่าพวกเขามาโรงพยาบาลกันแล้วอะ
พอดีผมไปที่บ้านแล้วไม่เจอใครเลย
แป๋วขอโทษนะคะคุณดินคือหลังจากวางสายจากคุณดินแล้วคุณพระพายก็โทรมาค่ะแป๋วแล้วก็เลยรีบพาน้องน้ำนายขึ้นรถมาที่นี่เลยอะค่ะ
น้ำนายเป็นไงบ้าง ลูกเป็นไงบ้าง
ไข้ลดแล้วหลับอยู่ น้ำนายเป็นไงบ้างคะ มีอะไรเหรอคะ
น้ำนายดีขึ้นแล้ว นี่เฟรม คุณกลับไปก่อนนะ ผมยังอยู่เฝ้าลูกอะ
คุณหมอพระพายก็อยู่นี่คะ ไม่เห็นมีอะไรต้องเป็นห่วงเลย
ผมก็อยากอยู่กับลูกเหมือนกัน
แม่เขาจะยอมเหรอคะ คุณเองก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ
เดี๋ยวผมหาอะไรง่ายๆกินแถวนี้แหละคุณไม่ต้องห่วง คุณกลับไปก่อนนะ
นางหมอเนี่ยยังไงก็ต้องกลับเข้ามาแทรกแซงในชีวิตรักของแก ยังไงเขาก็ต้องกลับมาดีลกันเรื่องลูก เหมือนที่โบราณเขาว่าไว้ไง ลูกมันก็เหมือนโซ่ทองคล้องใจอ่ะ